สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boy59 Shop นะครับ วันนี้ 59 Review EP ที่
15ครับผม
ครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหนูๆอีกแล้ว
ใช่
เนื่องจาก JHS Pedal นะครับ
ออกใหม่
ออกใหม่
ใช่
เราเรียกว่าหนูผีนะ
ใช่หนูผีมันตาแดงเลยตาแดงก่ำเลย
ใช่ เดี๋ยวขึ้นรูปมาครับอันนี้เป็นโมเดลที่เพิ่งเปิดตัวได้
2 เดือนประมาณ
สดๆร้อนๆก็คือจอร์จสกอตเนี่ยเขาเป็นเนิร์ดทางเอฟเฟกต์อยู่แล้วเขาเป็นคนทำเอฟเฟกต์มาเนิ่นนานร่วม10
2-3 เดือนใช่ ใช่
ปีแล้วมั้ง
แล้วก็เขาก็มีก้อน original ทั้งหมดที่เขายัดลงในเจ้าตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ก็คือ รวมแรด
ใช่ครับผมทั้งหมด9ตัว
9โมเดลนะครับใช่แล้วก็เหมือนจอชเองก็เหมือนต่อยอดมาจากมันจะมี2โมเดลที่มันออกก่อนอันนี้เป็นสไตล์นี้ก็คือ Muffuletta ที่จะเป็นรวม Fuzz แล้วก็บอนไซจะเป็นรวม Tube Screamer
ใช่อันนี้ก็จะเป็นรวมแรด
ใช่ <coughs> Packrat ใช่ครับ
ก็คือรุ่นเขาคือ Packrat แต่ EP นี้เราจะมาลองกันเฉพาะโหมดของ White Face คือจะอยู่ที่ปี
84
184ถึง85ครับผม 1984ถึง1985คือ
ใช่
White Face ส่วนพวกนี้ก็คือจะเป็น White Face ทั้งหมดก็คือวันนี้เราจะมาลองเริ่มเลยก็คือ Ratsbane
Wampler นะครับ
Wampler แล้วก็ JHSpackrat แล้วก็1981 Inversion แล้วก็
แล้วก็ Original
Original 1984ครับตัวนี้
ทุกอย่างเราก็จะเรียกว่า fine tune มาเรียบร้อยละให้มัน balance กันทั้งหมด4 ก้อนแล้วก็เรามาฟังกันว่าแต่ละก้อนให้เนื้อเสียงแบบไหน
ใช่ ใช่ในโหมดเดียวกันในเขาเรียกว่าคู่กัดกันเลยเรียกว่ามันมาเทียบ
ใช่ครับ
AB กันแบบชัดๆเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจที่จะดู Packrat ในรูปแบบที่เป็นรีวิวทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งครับผม
แน่นอนครับ
แต่คลิปนี้เราจะเป็นคลิปที่แบบมาหวดกันโหมดต่อโหมด
โอเค ไปฟังกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้รีวิววันนี้มีอะไรบ้างพี่เป็น MJT
ใช่ครับเทเล555ครับผม
โอเคแล้วก็สาย Steel Cable นะครับ เข้าไปที่ Morning Star ML5 เพื่อ
ใช่
ไม่ให้เสีย เขาเรียกว่าอะไรความ drop ของสัญญาณนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวหาว่าได้เปรียบเสียเปรียบเรื่อง buffer กันแล้วก็ตัดเรื่องนี้ออกไป
ใช่ใช่ใช่ ก็เลยเราก็ใส่ loop switcher ให้หมด
ใช่ครับผมอันนี้4 loop แล้วก็วันนี้เราจะใช้แอม Iridium เหมือนเดิมครับผม
ครับ
จ่ายไฟทั้งหมดด้วย Zuma Strymon Zuma ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ยิงเข้า sound card เลยครับ
แล้วก็เข้าโปรแกรม Logic นะครับ
ใช่ ส่วนปิกอัพตัวนี้ก็จะเป็น Lollar Special T ครับผมเซต
Lollar โอเค เราก็จะเรียงนะครับA B C D เนี่ยก็คือ A ก็คือเป็น Wampler Ratsbane ก็ B ก็เป็น
B
JHS Pedals Packrat นะครับC จะเป็น 1981 D จะเป็น Original Rat 1984 ใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้อง
โอเค
เดี๋ยวเราจะสลับกันให้ดู
ส่วนใครที่อยากจะดูประวัติ Rat ล้วนๆเดี๋ยวเราขึ้น EP เก่าให้
ใช่ครับผม
ก็คือตามกลับไปดูกันได้
ใช่
เพราะว่าวันนี้ที่เราจะตั้งใจทำก็คือเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีลุงผีมาใหม่
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะมาตัวเดียวโดดๆเดี๋ยวคนก็ต้องถามต่อกันว่าอ้าวถ้ามันเทียบกับ original เป็นไงถ้าเทียบกับ1981เป็นไงเทียบกับ
ใช่
Ratsbane เป็นไงผมก็ขอตอบเป็นคลิปแทน
โอเค
โอเค
เราไปลองฟังเสียงกันเลยครับ
ไป อันนี้ก็ไล่1 ถึง 4กันหมด
ประมาณนี้
อันนี้เรา Packrat เราใช้โหมด White Face เลยนะครับเขาจะเขียนว่า
ใช่
WHT
WHT
ก็คือ White เลย White Face เลยครับผม ส่วนฟิลเตอร์ของเขาก็คือจะทำมาเป็นเหมือน Original เลยครับก็คือจะเป็นกลับด้านจะเป็นโทนกลับด้านก็คือถ้าเราเปิดเยอะก็คือทุ้มถ้าเราจะเปิดแหลมอยากเปิดแหลมเราก็ต้องลดโทนมันก็จะแหลมก็กลับ phase กันส่วน gain ทั้ง 4
ก็ไล่ๆ พอๆกันครับ
พอๆกันนะ
เราเป็นเสียงพวกเป็น riff กับโซโล่ไหมพี่
ได้
เมื่อกี้เป็นแบบว่าคอร์ดฟังเนื้อแบบอึบๆแล้วโอเค
ฟังตูดฟังกระชับ
ไปเป็น riff กับโซโล่แล้วกันนะ จะได้ฟังเนื้อเสียงตอนโซโล่ว่ามันแบบ
ใช่ ข้นไหม
ใช่
เพราะว่า character ของ Rat เขาจะมีกลางมีเนื้อที่ค่อนข้างจะข้นค่อนข้างจะจับกันเป็นก้อน
ด้วย gain stage เขาจะมีความแบบ
ใหญ่
มีความจะไปถึงฝันได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค เริ่มเดี๋ยวจะเริ่มเหมือนเดิมนะครับไป A ไป D
แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับกับ
โอเค
original เทียบกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
โอเค อาการเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันต่างกันหมดเลยนะ
ใช่มันค่อนข้างจะเลือกยากเลยครับผม
ถ้าเอาร่วมสมัยที่สุดผมยกให้1981
เหมือนเดิมก็ยังยืนยันคำเดิม
เหมือนเดิม ใช่ด้วยความเก็บตัวของเสียงเบส มันมีความ tight กว่ามีความกระชับแล้วก็
ใช่
high มันที่มันแบบพุ่งๆอ่ะมันใสกว่านั่นแหละ
มันใส แต่ก็ต้องยอมรับว่าความเป็น1981อ่ะมันไม่ได้ใกล้เคียง original ที่สุด
ใช่ ถ้าชอบความใหญ่ข้นเนี้ยก็ต้องแบบเป็นตัวอื่นไปเลย
ใช่เพราะว่าความเหมือนอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่ได้แบบเหมือนเดทเท่ากับ2ตัวนี้
อืม
ความเหมือนพูดถึงความเหมือนเอาแต่ความเหมือนนะครับไม่เกี่ยวกับความที่เราชอบอะไรเงี้ยความอิงใกล้
ใช่
original ที่สุดอ่ะ1981จะทำได้ห่างกว่าเขา
ใช่
จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าแรดปลอม
เหมือนว่าเป็นแรดที่
<laughs> ที่ mod มา
เกิดในยุค 5G
อ่า <laughs> อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้น เออ ส่วน Ratsbane เนี่ยผมว่าก็ยังใช้งานได้กว้างอยู่
ใช่
ตัวเล็กลดโต
ใช่เหมือนเดิมก็ยังเหมือนเดิม
เช่นเคย อืม
แล้วก็เขามีฟีเจอร์สวิกอะไรให้ปรับได้ค่อนข้างเยอะเราก็ลืมบอกเลยว่าเราตั้งเป็นอะไรนะเผื่อใครจะไปปรับตาม
ใช่ ครบใช่ครับ อ๋อ ตัว gain stage เนี่ยปรับซ้ายมือมันจะเป็นเหมือนระดับหนึ่งก็คือมีความเพิ่ม
ซ้ายสุด
gain จาก
clipping
stock gain ตรงกลางนะครับแล้วก็
อันนี้เราปรับซ้าย
voice ก็คือปัดขวามันจะเพิ่ม
ขวาสุด
ย่าน mid high ขึ้นมา
ถูกต้องใช่
ส่วน Packrat เป็นไงบ้างพี่
Packrat ให้อารมณ์ใกล้เคียง original นะมันจะมี
โดยที่พี่แบบพี่เล่นแรดมาเยอะ
ใช่โดยมันจะมีความแบบว่าฟุ้งๆอยู่ใน gain มันอะผมบอกไม่ถูกคือมันจะไม่ได้เป็นตัวเหมือน1981มันจะมีความฟุ้งๆความแบบ
อืม ใช่ เละๆ
ใช่
มีความเละ
กึ่งกึ่ง fuzz อะแต่มันไม่ได้เป็นเสียง fuzz ไม่ได้บี้นะ
ใช่ใช่
แต่ผมบอกไม่ถูกว่ามันจะมีความฟุ้งๆเพราะฉะนั้นเขาทำได้ใกล้เคียงกับตัว original
ลองเทียบดูไหมพี่สลับอีกที
อ่ะจัดไปเลย B กับ D เดี๋ยวเราจะสลับ
B กับ B
เริ่ม B ก่อนครับผม เห็นไหม อาการทุกอย่างมันใกล้เคียงแต่ว่าความเป็น original เขาจะใหญ่
ความเป็นความใหญ่เออใช่
เขาจะโอบมันจะโอบใหญ่มากใหญ่มาก
อืม
อาจจะชดเชยได้ตรงที่ว่าเราอาจจะต้องขึ้น volume แล้วก็อาจจะเพิ่ม filter
อาจจะต้องเล่นเล่นฟิลเตอร์กับตัว
volume
volume
นิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ตัวค่า gain นะเขาทำมาค่อนข้างใกล้เคียง
อืม
เพราะว่าตัวคนทำชื่ออะไรนะ
จอชสกอต
คนนี้
เหมือน gain Rat ori จะเยอะกว่าด้วยมั้งครับเนี่ยเพราะผมเปิด
ใช่
distortion ของ Rat ไอ Packrat อยู่ที่ไม่ถึงเที่ยง
ไม่ถึงเที่ยงแต่เราเปิดเที่ยง
ตอนนี้ เที่ยงละ
ใช่ ถ้าเปิดเที่ยงมันเที่ยงมารู้สึกว่าจะใกล้ๆกันเลย
อืม
ความเยอะของ gain จะใกล้ๆกันเลย ก็เรียกว่าเขาทำได้ดี
ครับ
ใช่
สมแล้วที่เป็น JHS Pedal
ใช่ ผมทำคลิปคร่าวๆไปลงใน story ก็เดี๋ยวไปตามดูกันได้ก็คือ ผมชอบอยู่ 2 โหมดก็คือ Big Box กับตัว White Face เท่าที่ผมลองนะ
ประมาณนี้เดี๋ยวไงจะมีคลิปเจาะตัว
ประมาณนี้
Packrat
ใช่
เต็มๆนะครับ
ก็เรียกว่าเต็มอิ่มกันไปอีกรอบหนึ่งครับผม
โอเค
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตามย้อนดูได้ตลอดนะครับผมสำหรับใครที่ข้องใจว่ามันเหมือนขนาดไหน แล้วก็เนื้อเสียงเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ย้อนดูได้ มีคลิปใหญ่ให้ดูกันด้วยครับผม
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปเดียวของ
Packrat
Packrat กันได้ ฝากติดตามด้วยครับผม ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ